ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะ
ปีนี้เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่แล้วปีนี้แม่
7แล้วมั้ง
87 87แล้วแม่
จำไว้ด้วยนะ
เพื่อนที่ไหนนะ
นี่ถามจำไม่ได้อยู่เวลาน้องถามจำไม่ได้
87
87
ซื้อหวย
7 8 8
อันนู้นเนี่ยอย่าลืมไปรับไอ้จีเขานะ
เดี๋ยวขอพ่อแม่อวยพรให้ลูก
ขอพรจ้า
ปีใหม่
ให้แม่ครับ
ขอให้
ยืนจะคิดสิ่งใด
อยู่ในฟิว
ความปรารถนาทุกคนเลย
ค่ะดูแม่เก่งจังเลย พ่ออวยพรให้
พ่อฉลาดพ่อ
พ่อฉลาดเหมือนพ่อเลย
อยากได้ยินเสียงพ่อครับพ่อพูด
แม่เนี่ย
พูดไม่ค่อยเป็น
เขาพูดภาษาจีนเดี๋ยวพูดภาษาจีน
พ่อบอกแม่แหละ
ไม่เป็นไรเหมือนแม่ไม่เป็นไร
พูดก็เหมือนกัน
อ๋อค่ะได้ได้ค่ะ
ที่จริงก็ขอเวอร์ชัน
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้
สามากัน
เห็นบ้านแล้ว
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะพ่อกับแม่ อยู่รอพวกเราทุกปีนะคะ อยู่รอพวกเรา
เราจะมาทุกปีค่ะ
ปีหน้ามาอีกนะปีหน้าเจอกันอีก
อะไรนะ
ปีหน้ามาเจอกันอีก ไอ้บ้านหนาว
โชคดีทุกคนเลยกัน
เที่ยวแล้วไม่ได้เห็นตอนมาถึงนี่แล้ว
เออแล้วแมวเสื้อหนาวมาเช้าหนาวที่นี่
หนาวเนี่ย หนาวนะ
เช้า
มันมีงานมาเตะด้วยนะ
แล้ววันนี้เราจะกลับ